แผนภาพโครงเรื่องครื้นเครงเพลงพื้นบ้าน สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องแผนภาพโครงเรื่องครื้นเครงเพลงพื้นบ้านกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนการเขียนแผนภาพโครงเรื่องครื้นเครงเพลงพื้นบ้านนั้น เรามาทบทวนการเขียนแผนภาพโครงเรื่องครื้นเครงเพลงพื้นบ้านโดยน้องๆสามารถกดปุ่มกิจกรรมที่อยู่ด้านล่างได้เลยค่ะ เอาละค่ะน้องๆ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้วิธีเขียนแผนภาพโครงเรื่อง เรามาทบทวนเนื้อหาครื้นเครงเพลงพื้นบ้านกันก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ กิ่งได้เล่าถึงชีวิตการเรียนในแต่ละวันของเธอช่างมีเรื่องสนุกสนุกแปลกๆไม่ซ้ำกัน บ่ายวันนี้เป็นชั่วโมงพละ เธอกับเพื่อนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/3 ได้ลงมาฝึกออกกำลังกาย ผลัดเปลี่ยนกันเป็นผู้นำออกกำลังกาย เล่นเกม และปฏิบัติตามใบงานกันจนหมดเวลา เมื่อกลับขึ้นห้องพบคุณครูภาษาไทยนั่งคอยอยู่ในห้องแล้วเหลือบดูนาฬิกาเลยเวลาเข้าเรียนไปเกือบ20 นาที กิ่งและเพื่อนๆรู้สึกผิดขึ้นมาทันที ทุกคนขออนุญาตเข้าห้อง คุณครูมองสำรวจทุกคนทั่วหน้า แล้วเอ่ยออกมาเป็นคำคล้องจองว่า เธอไปทำอะไร ไปอยู่ที่ไหน ใหญ่จึงชักช้า หรือมัวทะเลถลายชมนกชมไม้ใต้ต้นพฤกษา เบื่อเรียนเขียนอ่าน ชอบสนุกสนาน สำราญอุรา จงตอบเร็วไว อย่ามัวเฉไฉ ให้เสียเวลา นักเรียนทุกคนนั่งอึ้งกันไปหมด จับใจความไม่ได้ว่าคุณครูถามอะไร กิ่งจึงขอให้คุณครูถามใหม่อีกครั้ง คุณครูจึงเขียนคำถามที่เป็นคำคล้องจองลงบนกระดานดำ คุณครูสั่งให้นักเรียนแบ่งกลุ่มและให้ตอบคำถามเป็นคำคล้องจอง สักพักก็มีอาสาสมัครกลุ่มบัวบานนำโดยจอยนักพูดประจำห้อง เป็นคนกล่าวคำตอบของกลุ่มว่า เราตอบคำถามรักเรียนทุกยามตามคิดค้นคว้า ไปเรียนพละ เหน็ดเหนื่อยเหนอะหนะนะคะครูขา จึงแวะดื่มน้ำให้เย็นชื่นฉ่ำแช่มชื่นอุรา อภัยด้วยเถิดมิได้เตลิดไปไหนดังว่าค่ะ นักเรียนทั้งห้องปรบมือชอบใจ คุณครูอธิบายเพิ่มเติมว่า การร้องเล่นคำคล้องจองนี้เล่นได้ง่ายๆ ใช้คำพื้นบ้านและใช้ภาษาพูดก็ได้ แต่ขอให้มีคำสัมผัสคล้องจอง และสื่อความหมายในบทร้องเล่น มีการยั่วเย้ากระเซ้าแหย่ สร้างความสนุกสนานให้เกิดขึ้นในชุมชนชาวบ้าน จึงเรียกว่าเพลงพื้นบ้าน ซึ่งแต่ละพื้นบ้านก็แตกต่างกันออกไป คุณครูเล่าให้ฟังว่าที่จังหวัดจัดงานมหกรรมเพลงศิลปินถิ่นพื้นบ้าน ผู้อำนวยการได้อนุญาตให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ไปชมงานนี้ได้ คุณครูจึงเตรียมตัวและหาข้อมูลเกี่ยวกับเพลงพื้นบ้านไว้ด้วย จะได้ฟังเข้าใจ นักเรียนต่างพากันตื่นเต้น นักเรียนชวนกันค้นคว้าเพลงพื้นบ้านจากห้องสมุด ได้ความว่าเพลงพื้นบ้านมีหลายอย่าง เช่น เพลงฉ่อย เพลงเรือ เพลงเกี่ยวข้าว เพลงลำตัด และเพลงอีแซว ซึ่งเพลงอีแซวเป็นเพลงพื้นบ้านภาคกลาง ร้องเล่นในไร่นา หรืองานเทศกาลนักขัตฤกษ์ เนื้อร้องและทำนองเพลง เป็นการเกี้ยวพาราสีกัน วันงานมีการแสดงบนเวทีหลายชุด หลายรูปแบบ เริ่มด้วยการแสดงเพลงสนุกๆที่นักเรียนเคยร้องเล่นกันในห้องเรียน แต่เนื้อร้องมาจากเรื่องสามัคคีเพศคำฉันที่ให้คติสอนใจแก่ผู้ชม เมื่อการแสดงจบลง ผู้ชมก็ต่างปรบมือให้และปรบมือรับการแสดงชุดใหม่ ซึ่งเป็นการแสดงเพลงเกี่ยวข้าว อันเป็นเพลงพื้นบ้านที่สะท้อนวิถีชีวิตเกี่ยวกับการทำนา มีการร้องเล่นกันในหลายพื้นที่ และทำนองการร้องอาจแตกต่างกันไป การแสดงเพลงเกี่ยวข้าวจัดแสดงที่สนามกว้างหน้าเวทีนั่นเอง ผู้แสดงทั้งสองฝ่ายแต่งกายพื้นบ้าน มือหนึ่งถือรวงข้าว การเล่นจะร้องโต้ตอบกันระหว่างพ่อเพลงแม่เพลง ในเชิงกระเซ้าเย้าแหย่ ถามสารทุกข์สุขดิบ และเกี้ยวพาราสีกัน โดยมีลูกคู่ร้องรับ ทำท่ารำและปรบมือเป็นจังหวะประกอบ ทำนองเพลงเต้นกำรำเคียว นักเรียนนั่งชมกันอย่างสนุกสนาน เป็นลูกคู่ข้างสนาม ช่วยร้องรับและปรบมือให้จังหวะไปด้วย หญิงได้รับความรู้เกี่ยวกับเพลงพื้นบ้านเป็นอย่างมาก และคิดว่าภูมิปัญญาชาวบ้านนี้ช่างน่าชื่นชมจริงๆ และเป็นความภาคภูมิใจของเยาวชนอย่างเราอย่างยิ่ง น้องๆ คะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างโครงสร้างแผนภาพโครงเรื่องกันนะคะ แผนภาพโครงเรื่องประกอบไปด้วย ใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ เหตุการณ์ สาระสำคัญและข้อคิดค่ะ เอาละค่ะน้องๆ คราวนี้เรามาช่วยกันเขียนแผนภาพโครงเรื่องครื้นเครงเพลงพื้นบ้านไปพร้อมๆกันนะคะ เราจะเริ่มจากใคร ใครในที่นี้หมายถึง กิ่ง จอย คุณครู เพื่อนนักเรียนและนักแสดง ทำอะไร ก็คือฝึกออกกำลังกายชั่วโมงพละศึกษา กล่าวรายงานชั่วโมงภาษาไทย ค้นคว้าข้อมูลในห้องสมุด ชมงานมหกรรมเพลงศิลปินถิ่นพื้นบ้าน ที่ไหน ก็คือโรงเรียน ห้องสมุด ลานการแสดงของจังหวัด เมื่อไหร่ ก็คือกลางวัน เหตุการณ์ที่หนึ่งก็คือชั่วโมงพละศึกษา กิ่งและเพื่อนๆกำลังฝึกออกกำลังกาย เหตุการณ์ที่สองก็คือชั่วโมงภาษาไทย คุณครูให้แบ่งกลุ่มช่วยกันคิดคำตอบ เพื่อตอบคำถามคุณครูเป็นคำคล้องจอง จอยตัวแทนจากกลุ่มบัวบาน ออกไปกล่าวรายงานคำตอบเป็นคนแรก เหตุการณ์ที่3ก็คือนักเรียนทุกคนชวนกันมาค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับเพลงพื้นบ้านไทยที่ห้องสมุด เพื่อเตรียมตัวไปงานมหกรรมเพลงศิลปินถิ่นพื้นบ้าน เหตุการณ์ที่4ก็คือวันงาน นักเรียนพากันนั่งชมการแสดงบนเวทีที่เริ่มต้นด้วยเพลงสนุกที่นักเรียนเคยร้องในห้องเรียน แต่เนื้อร้องมาจากเรื่องสามัคคีเพศคำฉันที่ให้คติสอนใจแก่ผู้ชม เหตุการณ์ที่5ก็คือการแสดงเพลงเกี่ยวข้าว จัดแสดงที่สนามกว้างหน้าเวทีนั่นเอง ผู้แสดงทั้งสองฝ่ายแต่งกายพื้นบ้าน มือหนึ่งถือรวงข้าว การเล่นจะร้องโต้ตอบกันระหว่างพ่อเพลงแม่เพลง ในเชิงกระเซ้าเย้าแหย่ สาระสำคัญก็คือรู้จักเพลงพื้นบ้าน สามารถแต่งบทร้อยกรองง่ายๆ และร้องเล่นได้ ข้อคิดก็คือควรภาคภูมิใจในเพลงพื้นบ้าน ซึ่งเกิดจากภูมิปัญญาของชาวบ้าน เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ การเขียนแผนภาพโครงเรื่องไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ ถึงเวลาที่เราจะต้องมาทดสอบความเข้าใจในบทเรียนกันแล้วนะคะ กับกิจกรรมฉายเดี่ยว ถ้าน้องๆพร้อมแล้ว เริ่มได้เลยค่ะ น้องๆ คะ วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว หากมีเวลาว่าง ลองนำมาร้องเพลงเล่นกับเพื่อนๆ เพื่อความเพลิดเพลิน และเป็นการอนุรักษ์เพลงพื้นบ้านของเราไปในตัวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ